เมื่อเวลาผ่านไปการทำงานของไตจะลดลงเรื่อยๆนะครับการรักษาในตอนนี้คือการชะลอความเสื่อมของไต โรคไตขออนุญาตแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับในกลุ่มแรกที่เป็นไตเรื้อรังไม่สามารถรักษาหายขาดได้ในกลุ่มนี้สาเหตุจะเกิดจากโรคความดันเบาหวานแล้วก็จะมีเหตุอื่นๆเช่นไตวายจากพันธุกรรมโรคถุงน้ำในไตในกลุ่มนี้เป็นโรคเรื้อรังนะครับเมื่อเวลาผ่านไปการทำงานของไตจะลดลงเรื่อยๆนะครับการรักษาในตอนนี้คือการชะลอความเสื่อมของไตอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มไตวายเฉียบพลันส่วนใหญ่จะมีสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนี้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาภาวะขาดน้ำหรือการติดเชื้อเมื่อเรากำจัดสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันแล้วหลายๆครั้งการทำงานของไตจะกลับฟื้นคืนมาเป็นปกติได้ครับ หลักๆการรักษาอันดับแรกนะครับคือการควบคุมอาหารนะครับการจำกัดการรับประทานเค็มโดยเฉพาะเกลือโซเดียมน้อยกว่าสองกรัมต่อวันเมื่อโรคไตเป็นระยะที่มากขึ้นนะครับจะต้องมีการจำกัดโปรตีนในอาหารหรือจำกัดเนื้อสัตว์ที่รับประทานจะมีการจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงและฟอสเฟตสูงซึ่งหลายๆอย่างจะอยู่ในพวกผักหรือผลไม้บางชนิดหรืออาหารบางชนิดเช่นน้ำผลไม้นะครับหรือฟอสเฟตจะสูงในกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมการรับประทานยาเพื่อจะควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติโดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ในตัวบนแล้วก็น้อยกว่า แปดสิบ ในตัวล่างนะครับควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับงดบุหรี่นะครับการจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับเมื่อระยะการทำงานของไตลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเข้าระยะสามระยะสี่ระยะห้านะครับการควบคุมอาหารจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับจะมียาบางอย่างเพื่อจะชะลอความเสื่อมของไตไม่ว่าจะเป็นยาที่ลดโปรตีนไข่ขาวในปัสสาวะนะครับในกรณีถ้าการดำเนินโรคเข้าสู่ระยะห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของการบำบัดทดแทนไต การบำบัดทดแทนไตในปัจจุบันมีอยู่สามวิธีนะครับอันดับแรกคือการฟอกเลือดวิธีที่สองคือการล้างไตทางช่องท้องวิธีที่สามคือการปลูกถ่ายไตนะครับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเลือดนะครับก็คือการฟอกเลือดประสิทธิภาพสูงหรือ Hemodiafiltration หรือออนไลน์ เอช ดี เอฟ ซึ่งการฟอกเลือดวิธีนี้นะครับจะเป็นการกำจัดของเสียโดยใช้วิธีการลักษณะของ diffusion และ convection นะครับซึ่งจะกำจัดของเสียในโมเลกุลที่เล็กในโมเลกุลที่ใหญ่มากขึ้นได้นะครับโดยรวมจะทำให้ลดอัตราการตายของผู้ป่วยที่ได้รับการฟอกเลือดเมื่อเทียบกับการฟอกเลือดในวิธีปกตินะครับรวมไปถึงเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยรวมไปถึงลดภาวะแทรกซ้อนจากภาวะหัวใจและหลอดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันต่ำขณะฟอกหรือนอกเหนือจากนี้นะครับยังช่วยควบคุมระดับฟอสฟอรัสในเลือดนะครับรวมจนถึงลดการใช้ฮอร์โมนในการรักษาภาวะโลหิตจางในคนไข้โรคไตในวิธีที่สองนะครับก็คือการล้างไตทางช่องท้องนะครับในปัจจุบันจะมีอยู่สองวิธีนะครับก็คือการทำ ซี เอ พี ดี หรือการฟอกไตเปลี่ยนน้ำยาด้วยตัวเองด้วยตัวคนไข้เองหรืออาจจะเป็นญาตินะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการล้างไตทางช่องท้อง โดยวิธีการใช้เครื่องหรือ Automate Peritoneal Dialysis หรือ เอ พี ดี นะครับโดยผู้ป่วยจะทำการล้างไตทางช่องท้อง โดยที่ตัวเครื่องนะครับจะทำการเปลี่ยนน้ำยาล้างไตในช่วงกลางคืนนะครับในช่วงกลางวันผู้ป่วยสามารถออกไปใช้ชีวิตหรือทำงานได้ตามปกติครับในวิธีสุดท้ายนะครับการปลูกถ่ายไตนะครับในปัจจุบันการปลูกถ่ายไตมีอยู่สองวิธีใหญ่ๆนะครับคือผู้บริจาคที่มีชีวิตตามกฎหมายของในประเทศไทยเนี่ยคือจะเป็นญาติสายตรงนะครับหรือสามีภรรยานะครับลุงป้าน้าอาพ่อแม่หรือลูกนะครับที่เป็นญาติสายตรงที่สามารถพิสูจน์ได้ทางพันธุกรรม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือการรับบริจาคไตจากสภากาชาดไทยนะครับโดยรวมการบำบัดทดแทนไตวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับผู้ป่วยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดสามารถไปทำงานได้ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับภาวะแทรกซ้อนจากโรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะน้อยกว่าสองวิธีข้างต้นนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะน้อยกว่านะครับระยะเวลาอายุขัยยืนยาวมากกว่าครับ การรับบริจาคไตจากญาติหรือ living donor โดยส่วนใหญ่จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการรับบริจาคไตจากผู้เสียชีวิตหรือ deceased donor นะครับ โดยส่วนใหญ่คุณภาพของไตที่ได้นะครับจะมีอายุการใช้งานที่นานกว่า ภาวะแทรกซ้อนน้อยกว่า ผมขอยืนยันว่าผู้บริจาคไตสามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติ โดยที่ไม่ต้องกินยาโรคประจำตัวนะครับ ในผู้ป่วยอีกกลุ่มนี้จะได้รับการดูแลโดยอายุรแพทย์โรคไตเป็นประจำทุกปี จะมีการตรวจเลือดเป็นประจำทุกปีครับ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนญาติญาติของผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ ขอเชิญชวนให้มาบริจาคแก่ผู้ป่วยนะครับ เป็นการต่อชีวิต เป็นการทำบุญให้ผู้ป่วยเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปทำงาน กลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดครับ